สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบนะครับตัว สิบห้า บาร์สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ หรือลูกค้าที่ได้รับของไปแล้ว ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นกระเป๋าหิ้ว สิบห้า บาร์นะครับที่ร้านเรียกกันนะครับหรือเครื่องพ่นยาลากสาย สิบห้า บาร์นั่นเองตัวนี้มีแบตเตอรี่พร้อมนะครับอ่ะเรามาดูการประกอบขั้นตอนแรกเลยนะครับมันจะมีสองฝั่งนะครับสายดูดสังเกตจะเป็นหางปลานะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าสายส่งอ่ะวิธีง่ายๆเลยนะครับเราก็ต่อสายดูดกรองเข้าไปแบบนี้จากนั้นเราก็ใส่สายดูดเข้าไปประมาณนี้เราใส่ให้สุดก็ได้นะครับเราใช้ไฟลนนิดนึงนะครับเราก็ดันเข้าไปให้สุดเลยต่อไปนะครับตัวนี้เราก็จะเป็นสายพ่นนะครับสายพ่นเราก็เอาเกลียวนะครับหางปลาหมุนใส่เข้าไปตามเกลียวที่เป็นเกลียวทั้งหมดนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าใช้เทปพันเกลียวพันเข้าไปที่ตัวเกลียวก่อนนะครับกันรั่วซึมกันลมออกหรืออะไรอย่างนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเป็นทางด้ามพ่นแล้วก่อนที่จะใส่ด้ามเราต้องใส่วาล์วไปก่อนนะครับเพื่อการเปิดปิดนะครับแล้วก็ทำให้ปั๊มหยุดตัดอัตโนมัตินะครับเวลาเราเปลี่ยนย้ายการพ่นนะครับต่อไปใส่ด้ามนะครับวิธีใส่ด้ามนะครับผมจะมีการแยกระหว่างตัวด้ามจับกับตัวนี้ออกนะครับตอนที่ส่งใบนะอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ก่อนพอเราส่งใบเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้อยู่กับตัวด้ามนะครับผมจะส่งแยกไปอย่างนี้ลูกค้าหมุนนะครับหมุนใส่เข้าไปก่อนหมุนให้ถึงตัวตัวน็อตนี่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวประแจนะครับนะจับงี้แล้วก็จับงี้หมุนหมุนเข้าหากันไม่ได้หมุนในทางเดียวกันนะหมุนเนี่ยสวนทางกันนี้มันจะแน่นนะครับจากนั้นพอมันจะแน่นเนี่ยครับเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะอยู่ติดนะครับเห็นไหมเกลียวมันจะตามเห็นไหมครับแล้วมันก็จะติดนะครับหมุนปรับตัวหัวพ่นได้นะครับห้ามหมุนมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับผมดูที่แกนตัวในนะครับสังเกตแกนตัวในดีๆนะครับผมจากนั้นเราใส่เข้าไปที่ตัววาล์วเราหมุนใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ยากเลยครับดูตามคลิปนี้นะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับผู้สูงอายุเด็กวัยรุ่นทำได้หมดนะครับไม่ยากนะครับเกษตรเนี่ยมันสำคัญนะครับตอนนี้เราก็เราได้ใช้อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมศึกษาไว้นะครับเสร็จแล้วอันนี้คือประกอบเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการใช้นะครับว่ามันง่ายขนาดไหนว่ามันง่ายจริงๆนะครับไม่เหมือนเครื่องยนต์นะตัวนี้จะเหมาะสำหรับผู้หญิงเลยนะครับผมสวิตช์นะครับตัวนี้จริงๆอ่ะมันเป็นปั๊มเดียวนะครับแต่สวิตช์ที่เราให้เนี่ยคือเป็นปั๊มคู่นะครับความหมายคือว่าเราจะเปิดแค่อันไหนก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ คือมันก็ทำงานแค่หนึ่งมันสวิตช์เนี่ยคือเรามีหลอกไว้ตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งไว้ใช้งานได้จริงและสังเกตนะครับลูกค้าสังเกตได้นะครับเวลาใช้งานนะครับถ้าขึ้นตัว N นะครับขึ้นตัว N นี่คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะ L กับ N นี่คือเต็มนะครับถ้า L มันหายไปเหลือแต่ N มันหายไปเหลือแต่ L นั่นคือแบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะเรามาสังเกตตอนชาร์จกันว่าชาร์จยังไงนะตัวนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะมันกันน้ำได้นะครับเราใส่ที่ชาร์จเข้าไปอย่างนี้นะครับตอนชาร์จนะครับลูกค้าไม่ต้องมาสังเกตที่ตัวนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นไฟอะไรเลยนะครับผมมันจะขึ้นแค่ที่ตัวนี้เท่านั้นนะลูกค้าสังเกตที่ตัวนี้ดีๆถ้าตัวนี้ มันเป็นสีแดงคือตัวเขากำลังชาร์จไฟอยู่ แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเขียวแบบนี้ตอนชาร์จนะครับ เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วแปลว่าแบตเตอรี่เนี่ยเต็มแล้วเต็มความจุของมันแล้ว เราควรดึงออกห้ามปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืน ไม่งั้นมันจะทำให้ ไอ ซี ด้านในเสีย แล้วทำให้ที่ชาร์จแบตอายุการใช้งานจะน้อยลง มีเท่านี้ครับ นี่คือการใช้งานง่าย ๆ เลย ฝากไว้นะครับ มีทั้งรุ่น สิบสอง บาร์แล้ว สิบห้า บาร์ ถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนก็ศึกษาไว้นะครับ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าซื้อไปแล้วก็ติดปัญหาตรงไหนนะครับ สอบถามมาที่เพจเจ้าพระยาการเกษตรนะครับ มีแอดมินคอยดูแลบริการนะครับผม โอเคไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ